สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะว่าอาจารย์คะหนูสักคิ้วฝุ่นหรือคิ้ว ombre เนี่ยทำไมมันไม่ฟุ้งฟริ้งค่ะทำไมมันถึงดำเข้มแบบทำยังไงก็เหมือนคิ้วสไลด์ นะคะหรือว่าบางคนแบบทำยังไงก็ไม่ติดนะคะแบบเบาเกินไปหรือเปล่าหรือสีไม่ดีนะคะหรือว่าต้องมีเทคนิคอะไรที่จะช่วยทำให้มันติดดีแล้วก็สวยนะคะ ตอบค่ะ สำหรับคิ้วฝุ่นหรือคิ้ว ombre เนี่ยนะคะมันจะเป็นเทคนิคการทำคิ้วแบบ ฟุ้งฟริ้งบางเบาดูธรรมชาติไม่ดำไม่ปริงนะคะเหมือนอย่างคิ้วอาจารย์นี่นะคะก็เป็นเทคนิคคิ้วฝุ่นอาจารย์สักเองนะคะทีนี้เทคนิคนะคะมันก็ มีส่วนสำคัญมากๆนะคะว่าเราจะทำยังไงให้ มันฟุ้งฟริ้งนะคะการจับเครื่อง นะคะเราต้องไม่จับเครื่อง กำแล้วก็กดแน่นเกินไป นะคะเราต้องจับเครื่องลอยๆแล้วก็สะบัด ตัวเข็มนะคะไปกลับไปกลับเบาๆนะคะ ทีนี้พอเราจับเข็มจับเครื่องถูกแล้วนะคะก็มีเรื่องของทิศทางเข็มอีกว่าทิศทางเข็มเนี่ยต้องเดินไปทางใดนะคะไปกลับตรงๆทะแยงขึ้นทะแยงลงอย่างเงี้ยนะคะมันถึงจะติดนะคะถ้าเกิดว่าเราเดินตรงๆไปทางเดียวบางทีมันก็จะเป็นขีดๆหรือว่าเป็นปื้นๆดำๆนะคะสีไม่เสมอกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ การฝึกฝนให้ชำนาญด้วยนะคะเรื่องของการจับเครื่อง นะคะเรื่องของเทคนิคต่างๆทีนี้เรื่องเครื่องสักนี่ก็มีส่วนสำคัญมากนะคะเพราะว่าเครื่องเนี่ยถ้าสำหรับคิ้วฝุ่นเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องของเขาโดยเฉพาะซึ่งต้องเป็นเครื่องที่มีความเบานะคะรอบมอเตอร์เบานะคะไม่ใช่น้ำหนักตัวเครื่องเบานะ ตัวของมอเตอร์รอบมันต้องต่ำนะคะแล้วเบาแล้วก็จังหวะการเดินที่คงที่สม่ำเสมอนะคะไม่ใช่เบาจนเกินไปหรือไม่ใช่แรงจนเกินไปนะคะมันต้องเป็นเครื่องของเขาโดยเฉพาะนะคะทีนี้เครื่องมันก็จะมีหลายยี่ห้อ หลายราคาทีนี้นักเรียนจะซื้อเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการเทสเครื่องก่อนนะคะหรือถ้าไม่ทราบจริงๆจะใช้เครื่องแบบไหนยี่ห้ออะไรราคาอะไรเท่าไหร่ก็ปรึกษาอาจารย์ต่ายได้นะคะอาจารย์ต่ายก็มีจำหน่ายนะคะก็ทักมาได้นะคะเดี๋ยวจะ ส่งให้ดูนะคะว่ามีราคาเรทไหนบ้างที่นักเรียนอยู่ในงบประมาณที่นักเรียนพอใจนะคะทีนี้พอเรื่องเครื่องนะคะเลือกถูกต้องแล้วนะคะรอบมอเตอร์เราจะใช้เบาสุดนะคะ เป็น อะไรที่ต้องเบาๆนะสำหรับคิ้วฝุ่นบางเบาทีนี้ จังหวะของเครื่องเนี่ยมันก็ต้องมีการแกว่งเข็มไปมาเดินซิกแซกอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ต้องฝึกฝน นะคะลำดับถัดมา นอกจากเทคนิคเรื่องเครื่องแล้วนะคะ ก็เรื่องสีอีกนะคะ สีเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ สีต้องใช้สีที่มีความติดง่าย เป็นสีที่เป็นน้ำนะคะ ไม่เอาสีที่เป็น oil นะคะ สีที่มีความมัน นะคะ พวกนั้นจะติดยากอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นเทคนิคคิ้วฝุ่นนะคะ ต้องใช้เครื่องที่เป็นสีเป็นน้ำเป็นเบส เป็นน้ำส่วนผสมนะคะ เป็นหลักคือน้ำไม่ใช่ oil นะคะ บางยี่ห้อจะเป็น oil ซึ่งเราสังเกตได้ว่าสีมันจะมีความมัน นะคะ เรามา test กับผิวเนี่ยมันจะเงาเงามันมันลื่นๆนะคะ อันนั้นไม่เหมาะกับมาทำคิ้วฝุ่นนะคะ มันจะติดยากนะคะ ให้เลือก base ที่เป็นน้ำ ที่อาจารย์ใช้อยู่ก็จะมี ยี่ห้อ GM มี D Pigment นะคะ แล้วก็มี Sarina 3ยี่ห้อนี้นะคะ ที่อาจารย์ใช้อยู่แล้วติดดีสีสวยสีไม่เพี้ยนนะคะ ก็ราคาไม่แพงมากไม่ถึงพันนะคะ หลักร้อยก็หาซื้อกันได้ทั่วไปนะคะ หรือจะสั่งซื้อกับอาจารย์ก็ได้ก็มีจำหน่ายนะคะ ทีนี้เรื่องฝีมือเรื่องเครื่องเรื่องสีค่ะ ข้อสุดท้ายเลยคือเรื่องการฝึกฝน นักเรียนควรจะฝึกฝนบนแผ่นหนังก่อนให้ชำนาญ เพราะว่า ถึงเราจะรู้เทคนิคต่างๆ ดูคลิปใน YouTube แล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องฝึกฝนเนาะให้ชำนาญให้เก่งให้คล่อง เพราะบางคนอาจจะชินกับการสักคิ้วสไลด์มาก่อนนะคะ ซึ่งคิ้วสไลด์เนี่ยมันจะเข้ม นะคะ เข้มแล้วก็มีขอบที่ชัดเจนนะคะ แต่สำหรับคิ้วฝุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีขอบเลย คือจะไม่เห็นขอบเป็นขีดเป็นเส้นแบบนั้นเลย คือดูไม่ธรรมชาติ เขาจะเป็นเม็ดๆ เหมือนเม็ดทรายเม็ดฝุ่นเบาๆนะคะ เวลาลอกแล้วเนี่ย มันก็ดูเหมือนปัดฝุ่นเบาๆ เหมือนคิ้วอาจารย์นะคะ เหมือนปัดฝุ่นเบาๆ ไม่ดำไม่ปริงสีเสมอกันนะคะ มีเทคนิคการไล่สี ต้องฝึกฝนให้ชำนาญให้เก่งก่อนแล้วค่อยลงคนนะคะ ซึ่งการลงลูกค้าจริงเนี่ยก็จะยากกว่าการลงแผ่นหนังเยอะนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำแผ่นหนังให้สวยก่อน ถึงจะค่อยไปลงลูกค้าจริงนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจเรื่องของการเรียนสักคิ้วฝุ่น อาจารย์มีเปิดสอนออนไลน์ด้วยนะคะ อาจารย์สอนแบบเป็นขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะคะ ตั้งแต่ step ลงแผ่นหนังจนถึงลงลูกค้าจริงออกแบบคิ้วให้เป๊ะยังไง สอนหมดเลยละเอียดยิบเลยนะคะ ก็ถ้าสนใจมาเรียนออนไลน์ได้มีราคาพิเศษนะคะ ราคาค่าเรียนเพียงแค่ 2,990 บาท ถูกมากนะคะ แล้วก็ถ้าจบได้ใบประกาศด้วยทุกคอร์สนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามได้ละเอียดเพิ่มเติมมาแล้วกันนะคะ ก็ฝากเทคนิค นะคะ ที่ อาจารย์สอนไปนะคะ ไปฝึกฝน แล้วก็กลับมานะคะ ส่ง inbox มาให้อาจารย์ดูก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยคอมเมนต์ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามยังไงฝากกดกระดิ่งกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้อีก สวัสดีค่ะ